สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Money Online ก็วันนี้จะมาแจ้งนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้อัดคลิป ออพอดีผมถอน EXBONDS นะครับ ถอน EXBONDS ไปเมื่อคืนนะฮะพอดี วุ่นๆอยู่ก็เข้าไปเช็คตามเว็บที่เล่นนะฮะก็ มันถึงยอดถอนแล้วก็เลยถอนนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปที่เว็บก็ เพื่อนๆช่วยอ่านคำเตือนกันก่อนนะครับทำความ เข้าใจเสียก่อนนะฮะก่อนการลงทุนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่เว็บกันนะครับสำหรับคนที่พร้อมนะครับพร้อมที่จะลงทุนนะครับก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ใส่ตามนี้เลยนะครับ ใส่ตามนี้เลยชื่อจริงชื่อเข้าเว็บนะฮะก็สำหรับล็อกอินนั่นแหละนะครับ ยืนยันรหัสใส่ตัวเลขเท่าที่เห็นเราเห็นนะครับติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่เว็บ EXBONDS นี้ก็เปิดทำการมาได้ห้าสิบเจ็ดวันนะฮะก็ คนที่ลงทุนช่วงแรกๆพร้อมกันกับผมนี่ก็คือคืนทุนกันหมดแล้วนะครับก็ได้กำไรกันนะฮะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะกำไรเพราะว่าเว็บ หนึ่งรอบเนี่ยเขาจะจ่ายอยู่ที่ สามร้อย นะฮะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหักทุนออกไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กำไรเท่าตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเว็บที่ น่าลงทุนนะครับแต่ก็เป็นเว็บฮิปที่เสี่ยงเว็บหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าการจ่ายนะฮะการจ่ายของเขานี่ก็ นับว่าเร็วนะ ผมถอนเมื่อคืนคิดว่าจะได้ตอนเช้านะ ก็ประมาณสัก พักหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดว่าอัดคลิปก็คงจะเอาคลิปขึ้นก็เงินก็เข้านะครับ นะเพราะว่าตอนนี้สิบล้านแล้วนะครับ สิบล้านแล้วแต่การจ่ายเพิ่งสามล้านเอง เห็นไหมฮะ เงินหมุนเวียนมันเลยเยอะนะครับผมว่าเว็บนี้น่าจะอีกยาว นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่กับเจ้าของเว็บนะ <laughs> ก็เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะนะ ส่วนสมาชิกนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เอาอย่างที่ผมว่านะฮะถ้าใครเกิดว่า รับความเสี่ยงไม่ค่อยได้นะฮะหรือว่า กลัวอย่างเงี้ย ก็ ถ้าลงทุนไปประมาณห้าวัน ห้าวันถอนทุนออกมาด้วย นะครับ ก็จะได้กำไรอยู่ประมาณสักถ้าเกิดลง ร้อยก็จะได้ประมาณถ้ายี่สิบ นะครับ ง่ายๆก็ลองคิดดูนะว่า อย่างเราลงทุนหนึ่งร้อยใช่ไหมหนึ่งร้อยดอลลาร์นะฮะ คูณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ เราจะได้วันละ นะฮะสี่ดอลลาร์ นะครับคูณห้า ก็เป็นยี่สิบ ถูกไหมฮะ ทีนี้ไอ้หนึ่งร้อยเนี่ย ไอ้หนึ่งร้อยดอลลาร์เนี่ย ถ้าเกิดเราถอนนะฮะ เราถอนเนี่ยเขาจะหักอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะเราก็ลบสิบนะครับ ก็จะเหลือเก้าสิบนะฮะเก้าสิบทีนี้เรามา บวกไอ้ห้าวันเนี่ย บวกยี่สิบ เราจะได้สิบดอลลาร์เห็นไหมฮะห้าวันน่ะ ถ้าหนึ่งร้อย นะครับแต่ถ้า หนึ่งพัน ก็มันก็เพิ่มขึ้นมานะฮะ คูณสี่ สี่สิบคูณห้า สองร้อย สองร้อยอ่า ทีนี้อ่าตัว หนึ่งพัน ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะเหลือเก้าร้อยใช่ไหมฮะตะกี้เราได้เท่าไหร่ สองร้อย นะบวก เห็นไหมครับเราก็ยังได้อยู่ที่ร้อยดอลลาร์ ในห้าวัน ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่เงินทุนนะครับอยู่ที่เงินทุนที่เราลงนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นดอลลาร์นะถ้าเป็นดอลลาร์นี่คือห้าวันนะ แต่ถ้าเกิดคุณไปลงเหรียญคริปโตเนี่ย เหรียญคริปโตเนี่ยมันถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สาม ถูกไหมฮะสามดอลลาร์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครลง ลงต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะฮะต่ำกว่าหนึ่งร้อยเนี่ย ต้องไปคำนวณดูให้มันดีๆนะครับเพราะมันถอนขั้นต่ำที่สามอ่ะสามดอล ถ้าเออมันก็ต้อง เออถ้าหนึ่งร้อยอ่ะถอนได้นะถอนได้ทุกวัน นะครับ คือในระหว่างห้าวันเนี่ยไม่ใช่ว่าเรารอนะถ้าเกิดเราลงยอดยอดประมาณสัก หนึ่งพัน หนึ่ง หรือหนึ่งร้อยนะฮะ เราจะถอนทุกวันอยู่แล้วถูกไหมฮะ เราจะถอนทุกวันอยู่แล้ว แต่ถ้าเอ่อ เราลงไม่ถึงขั้นต่ำเนี่ย เราจะไม่ได้ถอนทุกวันเราก็จะถือไปห้าวันค่อยถอนแต่ถ้าเกิดว่าเราลง เลยขั้นต่ำนะฮะ ก็อย่างสมมุติเราตีไปประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์เนี่ย คุณได้ถอนทุกวันอยู่แล้ววันที่ห้าเราก็ถอนทุนออกมาด้วยนั่นแหละคือกำไร นะครับ ไม่ใช่ว่าห้าวันนี้ถ้าเกิดเราจะถอนห้าวันอะไม่ใช่ว่าห้าวันแล้วเรารอ เราถอนทีเดียวนะฮะถ้ามันถอนได้ทุกวันก็ถอนทุกวันนะครับ โอเคนะ เพราะว่าตัวนี้มันมีค่าถอนทุนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ค่าถอนทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ดูแววแล้วยังอีกยาวนะเพราะว่า จ่ายมาแค่สามล้านเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการลงทุนมีใครลงเท่าไหร่มั่งวันนี้ นี่นะครับ ผมถอนไปเมื่อคืนนะฮะเมื่อคืนนี้ สิบเจ็ดดอลลาร์นะครับ เป็น Litecoin นะฮะเป็น Litecoin เนี่ยผมถอนเมื่อคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดเห็นไหมฮะ ผมถอนตอนนั้นรู้สึกประมาณสัก เอ่อน่าจะสามทุ่มนะ ประมาณสามทุ่มนะ เรามาดูที่ ที่ เอ่อเนี่ยผมถอนเมื่อวาน อ่า สี่ทุ่มได้ปะเนี่ย นะฮะสามสี่ทุ่มนะครับ เห็นไหมฮะ เงินเข้าเอ่อสี่ทุ่มผมถอนได้ประมาณสักสองทุ่มกว่าสามทุ่มนะ แล้วนี่ยอดเงินเข้าเห็นไหม Litecoin สิบเจ็ดดอลลาร์ ก็ถือว่าเว็บยังยังจ่ายดีอยู่นะฮะเอ่อเรามาดูที่ว่ามี เนี่ยฮะอย่าง Ethereum สองร้อยห้าสิบ เอ่อน่าจะเป็น เวลาวันนี้อะนะ ใช่ไหม เพราะเวลาของเขากับเรามันต่างกันนะเห็นไหมฮะ เนี่ย สองร้อยห้าสิบ สิบ เจ็ดสิบ พวกนี้ผมคิดว่าเขาเติมเข้าไปนะอันนี้คือถอนได้ขั้นต่ำ นะฮะ เจ็ดสิบห้าเนี่ย ถอนได้ทุกวัน นะฮะ อันนี้ลงบิตคอย อันนี้ก็บิตคอย นี่ก็บิตคอยนะฮะเนี่ยได้ขั้นต่ำหมดเลยเห็นไหมฮะ คือได้ถอนทุกวันอันนี้ไม่ได้นะฮะ อันนี้น่าจะเติมนะเขาน่าจะเติมเข้ามา พวกนี้น่าจะเติมนะฮะ นี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Ethereum Payeer นะฮะ ก็ยังมี การลงทุนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ หนึ่งร้อย ร้อย ร้อยสิบ สี่ร้อยอ่ะ มีไหม อ่า สี่ร้อย สี่ร้อยดอลลาร์ นะฮะ คือถ้าเกิดคุณรับความเสี่ยงได้ไม่มากนะฮะก็ห้าวัน ในระหว่างห้าวันเนี่ยมันถอนได้ทุกวันเราก็ถอนถอนถอนทุกวันพอมาวันที่ห้าหรือที่หกเนี่ย เราก็ถอนทุนเราออกด้วยนะครับมันก็จะลดความเสี่ยงเราลงไปแล้วทีนี้ก็อยู่ที่เราอะว่าเราจะลงใหม่อีกไหม นะว่าเราจะเล่นต่อไหมอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราถือไปประมาณยี่สิบแปดวัน ยี่สิบแปดวันนี้คืนทุนเลยนะฮะ คืนทุนหมดเลยนะฮะยี่สิบแปดวัน นะครับแล้วทีนี้ ในยี่สิบแปดวันเนี่ยเราถอนทุกวันถูกไหมฮะ เราได้ทุนแล้วแล้วทุนเราก็ยังอยู่ในนั้นอีกนะฮะนั่นก็คือกำไร ถ้าเราจะถอนทุนออกมาด้วยก็ได้นะครับ ก็ ลองดูนะ <laughs> เอ่อ ส่วนการลงทุนก็อยู่ตรงนี้นะฮะอย่างสมมติว่าลงหนึ่งร้อยนะเราจะลงทางไหน Payeer หรือ Perfect Money แต่ถ้าเกิดเป็น Litecoin บี ที ซี Litecoin Dogecoin พวกนี้เนี่ยมันถอนขั้นต่ำอยู่ที่สามนะ สามดอลลาร์เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องถ้าเราจะถอนทุกวันมันก็ต้องประมาณสัก เจ็ดสิบห้าหรือแปดสิบดอลลาร์นะถึงจะได้ถอนทุกวัน แต่ถ้าเกิดเป็น Perfect Money หรือว่า Payeer เนี่ย เหรียญดอลลาร์เนี่ย ขั้นต่ำที่จะถอนได้ทุกวันก็อยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบห้าดอลนะห้าสิบใช่ไหมฮะ ห้าสิบ คูณสี่ เปอร์เซ็นต์ อ่าเนี่ยคุณจะได้ถอนทุกวัน นะครับ เพราะมันไม่มีไม่มีค่าถอนนะนะฮะไม่มีค่าถอน ส่วนถ้าเป็นเอ่อ ถ้าเป็นพวก Litecoin Dogecoin หรือ บี ที ซี เนี่ย ก็ต้องอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า คูณ สี่เปอร์เซ็นต์ อ่า ก็อยู่ที่เจ็ดสิบห้าดอลลาร์ ก็ตีไปสักแปดสิบหรือร้อยหนึ่งนะฮะ ก็ถอนได้ทุกวัน นะครับ อย่าลืมว่าเว็บนี้มันถอนทุนได้นะฮะถอนทุนได้ แต่ถ้าจะให้มีผลกำไรต้องประมาณห้าวัน นะฮะห้าวัน คือคุณลงวันนี้คุณถอนเลยก็ได้นะคุณลงวันนี้ ผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงพรุ่งนี้มาคุณถอนทุนออกได้ นะครับ แต่ถ้าว่า เราถอนออกไปแล้วเราจะโดนหัก สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะขาดทุน นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้องถือให้ถึง ห้าวัน โอเคเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละนะฮะก็มาแจ้งว่า ถอนไปเมื่อคืนพอดีว่าไม่ได้อัดคลิปก็มาอัดให้ตอนเช้านะครับ ส่วนวิท วิทนี้ยังจ่ายดีและจ่ายอย่างมั่นคงนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวันละนะฮะ ส่วนใครที่ ลงทุนวิทมานี่ก็คงจะได้กำไรกันหมดแล้วนะครับ เพราะว่า เพราะว่าตัวนี้มันจ่าย พักนี้จ่ายเร็วด้วยนะฮะถอนปุ๊บ ไม่ไม่นานเงินก็เข้านะฮะ ก็เหลืออยู่แค่นี้เว็บนะฮะที่เล่น ก็ลองดูกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดี ได้ทุนคืนไวๆกำไรกันเยอะๆไม่โดนหลอกไม่โดนโกงนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนฝากคำถามได้ที่ใต้ลิงก์นะฮะหรือทักไลน์ส่วนตัว ห้าสิบเจ็ดวัน ผมว่ายังยังไปได้อีกนะยังไปได้อีกน่าจะสักสามเดือนนะ นะขอสักสามเดือน เพราะว่ายี่สิบแปด ยี่สิบแปดวันคืนทุนนะนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ